ซึ่งข้อดีของเครื่องผสมจากทางบริษัท NC Bakery Equipment นะครับก็คือตัวถังเป็นสแตนเลสที่มีความหนาแข็งแรง แล้วนอกจากนั้นนะครับ หัวตียัง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องผสมอเนกประสงค์แบบเกียร์จากทาง NC Bakery Equipment ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เครื่องตีผสมแบบอเนกประสงค์ของทางบริษัท NC Bakery Equipment มีด้วยกันตั้งแต่รุ่น 10 ลิตร 20 ลิตร 40 ลิตร 60 ลิตร และ 80 ลิตรครับ ซึ่งเครื่องผสมจากทาง NC Bakery Equipment นั้น ในเซ็ตจะประกอบด้วยตัวถังนะครับ และยังมีหัวตีอีก 3 แบบ ให้ท่านเลือกใช้ตามความเหมาะสมของสินค้าครับ ในชุดจะประกอบด้วยหัวตี 3 แบบ หัวตีแบบตะขอ หัวตีแบบตะกร้อ และหัวตีแบบใบพาย มีไซส์ขนาดตั้งแต่ 10 ลิตร 20 ลิตร 40 ลิตร 60 ลิตร และ 80 ลิตรครับสำหรับเครื่องผสมอเนกประสงค์แบบเกียร์นะครับ จะมีกำลังไฟให้เลือก 2 แบบ แบบ 220 โวลต์หรือ single phase และแบบ 380 โวลต์หรือ 3 เฟส ให้เลือกตามความเหมาะสมสำหรับตัวเครื่องนะครับ ประกอบด้วยสวิตช์เปิดปิดการทำงานนะครับ คันโยกสำหรับเปลี่ยนเกียร์ จะมีตัวเลขบอกนะครับ 1 2 3 ชุดคันโยกยกถังครับ สำหรับยกถังขึ้นและยกถังลง และตัวล็อกถังเพื่อความปลอดภัยขณะกำลังทำงานนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานเครื่องผสมแบบอเนกประสงค์นี้นะครับ เมื่อเราใส่สินค้าที่เราต้องการผสมลงไปในอ่างแล้ว จากนั้นก็ใส่ตัวหัวชุดผสม โดยใส่ ให้ตรงล็อกแล้วล็อกนะฮะ จากนั้นก็สามารถยกถังผสมขึ้นมานะครับ ซึ่งข้อดีของเครื่องผสมจากทางบริษัท NC Bakery Equipment นะครับ ก็คือตัวถังเป็นสแตนเลสที่มีความหนาแข็งแรง แล้วนอกจากนั้นนะครับ หัวตียังสุดตัวก้นถังนะครับทำให้เวลาที่เราใช้งานผสมทำให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีไม่มีส่วนที่ตกอยู่ใต้ถังผสมนะครับ จากนั้นเราเริ่มทำการเปิดเครื่องผสม เปิดสวิตช์ด้านข้าง หลังจากนั้นก็สามารถเปิดสวิตช์ตัวเครื่องได้เลยนะครับ หากเราต้องการเปลี่ยนเกียร์ต้องทำการปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เพื่อหยุดเครื่อง ทำการเปลี่ยนเกียร์ได้เลยครับ ต้องทำแบบนี้ทุกครั้งที่เราต้องการเปลี่ยนเกียร์เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งาน หรือรักษาการสึกหรอของตัวชุดเกียร์ด้วยครับ สำหรับการล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ง่ายมากครับ สามารถถอดตัวถังและตัวหัวล้างทำความสะอาดได้ อย่างที่บอกครับวัสดุเป็นสแตนเลส 304 สามารถสัมผัสอาหารได้เป็น food grade แล้วยังไม่เกิดการขึ้นสนิมอีกนะครับ ข้อควรระวังก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อเราทำการเปลี่ยนเกียร์ทุกครั้งควรหยุดเครื่องก่อนนะครับ เพื่อเป็นการรักษาอายุการใช้งานของตัวชุดเกียร์ครับ นอกจากนั้นแล้วยังไม่ควรตีเกินกำลังจากตัวเครื่องนะครับ อย่างเช่นเครื่อง 10 ลิตร ก็ไม่ควรตีที่มีน้ำหนักเกินจาก 10 ลิตรนะครับ ถ้าใช้ตีของที่มีลักษณะเหนียวหรือแข็งมาก ก็ควรจะตีปริมาณที่น้อยกว่านั้นหน่อยครับ เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องครับ